ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่อง inverse ของความสัมพันธ์นะคะ inverse ของความสัมพันธ์ R เนี่ยก็คือเป็นเซตของคู่อันดับที่เกิดจากการที่เราอะสลับที่นะคะสมาชิกตัวหน้ากับสมาชิกตัวหลังคู่อันดับนั้นเนาะหรือพิกัดหน้ากับพิกัดหลังนะคะดังนั้นเราจะเขียนด้วยสัญลักษณ์ก็คือ R แล้วกำลัง-1ก็คืออ่านว่า R inverse นั่นเองนะคะฉะนั้นดูตัวอย่างนะในนี้จาก R เนี่ยเขาให้มาว่ามันคือเซตของ 1 1 2 4 3 9 4 6 แล้วก็ คูณดับ5 25นะคะ ฉะนั้นถ้าเราต้องการ R inverse เราแค่สลับที่เองสลับที่ตัวหน้ากับตัวหลังนะคะกลายเป็น 1 1 อันนี้สลับมากลายเป็น 4 2 อันนี้สลับมากลายเป็น 9 3 นะคะ แล้วก็ 16 4 แล้วก็ 25 5 นะคะ อ่ะคราวนี้หลักการเปลี่ยนนะ ความสัมพันธ์ R เป็น R inverse นะคะ ลองดูตรงนี้นิดนึง ถ้าเกิดความสัมพันธ์ R ของเราเนี่ยอยู่ในรูปคู่อันดับอย่างที่เมื่อกี้ตัวอย่างละ ก็ง่ายๆแค่สลับนะคะ สลับตัวหน้ากับตัวหลัง แต่ถ้าในข้อที่ 2 นะคะ ความสัมพันธ์ R ของเราอยู่ในรูปแบบบอกเงื่อนไข ให้เราเปลี่ยนค่าของ x อะค่า x ของความสัมพันธ์ r เนี่ยให้เป็น y สลับค่า x กับค่า y กันนั่นเองนะคะ แล้วก็จัดรูปให้อยู่ในรูป r inverse โดยเปลี่ยนให้อยู่ในรูป y เท่ากับเหมือนเดิมนะ ดูตัวอย่างอันนี้นะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆเปลี่ยนนะคะ อันนี้เวลาที่เราต้องการหา r inverse ของอันนี้นะ ฉะนั้นอันแรกก่อน r inverse r กำลัง-1นะ เท่ากับ สมมุติว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนคู่ดับ เราก็เปลี่ยนได้เลยเป็นคู่ดับ yx นะคะ โดยที่อันนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะ ถ้าเราเปลี่ยนตัวหน้าตัวหลังเราจะไม่เปลี่ยนนะคะ อันนี้จะเป็น inverse ของมันนะคะ อ่ะ ต่อไปหรือ r inverse จะเท่ากับอ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้เราอาจจะเปลี่ยนสลับ เวลาเราสลับหมด r inverse นะ เราต้องสลับทั้งหมดเลย อันนี้เป็น x เท่ากับ 2y บวก5นะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ r inverse หรือ r inverse นะคะ เราจะไม่เปลี่ยน x y x y เราจะคงเดิมไว้ ตรงนี้เราเปลี่ยนตรงนี้กลับย้อนกลับให้อยู่ในรูป y เท่ากับเหมือนเดิมนะ ฉะนั้น x เท่ากับ 2y บวก5ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราเปลี่ยนให้อยู่ในรูป y เท่ากับ เป็น x ลบ5ส่วน2นั่นเอง ฉะนั้นเราจะเขียน y เท่ากับ x ลบ5ส่วนด้วย2จริงๆปกติแล้วอะ เขาจะนิยมเขียนแบบนี้มากที่สุดนะคะ r inverse นะคะคู่อันดับยังคงเป็น x y เหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูป y เท่ากับนะคะ อ่ะคราวนี้มาดูข้อสังเกตนะคะ ถ้า r เป็น subset ของ a cross b ฉะนั้น r inverse ก็จะ เป็น subset ของ b cross a สลับที่กันนั่นเองนะคะ แล้วเราสังเกตโดเมนของ r inverse เนี่ย นะโดเมนของ r เนี่ยจะเท่ากับ range ของ r inverse หรือ range ของ r จะเท่ากับโดเมนของ r inverse นะคะ สลับกันได้ ต่อไปค่ะ จงหา R inverse จากความสัมพันธ์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้อ่ะนักเรียน ดูข้อที่ 1 ก่อน R inverse จากความสัมพันธ์ R ถ้าเป็นคู่อันดับแบบนี้ง่ายๆเลยเนาะเราแค่สลับนะคะ R inverse สลับคู่อันดับเอง ก็เป็น 1 1 เหมือนเดิม อันนี้เป็น 5 4 อันนี้เป็นคู่อันดับ 8 7 อันนี้คู่อันดับลบ1แล้วก็0นะคะ อ่ะต่อไปข้อที่ 2 นะคะ R inverse เท่ากับเวลาเขียนนะจะเป็น x y เหมือนเดิมนะคะ อ่ะเหมือนเดิมเป็นสมาชิกของ r cross r จริงๆนี่ไม่สลับกันแหละแต่ว่ามันเป็น r cross r เหมือนเดิม โดยที่เราต้องเป็น y เท่ากับเนาะแต่เดี๋ยวเราไปดูก่อนเวลาที่เราเปลี่ยนอ่ะเราลองมาตรงนี้ คือบอกว่าให้เปลี่ยนค่า x เป็น y y เป็น x ใช่ไหมเราจะได้ว่า x เท่ากับ 3y ฉะนั้น y ก็คือ x ส่วน 3 นั่นเองนะเราไปเขียนตรงนี้ได้เป็น x ส่วน 3 นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 3 ถ้าเกิดเซต R ของเราเท่ากับคู่อันดับ x y นะ โดยที่ เป็นสมาชิกของ R cross R โดยที่ y เท่ากับ 2x บวก 1 ฉะนั้น R inverse นะคะ เท่ากับ เหมือนเดิมนะคู่อันดับ x y สมาชิกของ R cross R โดยที่y เท่ากับเราไปเปลี่ยนก่อน y มันเท่ากับ 2x บวก 3 ใช่ไหมคะ ให้เราเปลี่ยน x เป็น y y เป็น x เสร็จแล้วก็ย้ายให้อยู่ในรูป y เท่ากับ เป็น x ลบ 3 แล้วก็ส่วนด้วย 2 นะคะ x ลบ 3 แล้วส่วนด้วย 2 ฉะนั้นก็ r inverse ก็จะได้รูปนี้นะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ r inverse นะคะ เท่ากับคู่อันดับของ x y เป็นสมาชิกอันนี้ r cross r เหมือนเดิม นะ อ่ะโดยที่ y เท่ากับอ่ะไปเปลี่ยนก่อนค่ะ ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็น x เท่ากับ 1 ส่วน y ลบ 1อ่ะเสร็จแล้วเราย้ายสลับ y ลบ 1 เท่ากับ 1 ส่วน x แสดงว่า y ของเราก็คือ 1 ส่วน x บวก 1 นั่นเอง หรือเราจะทำส่วนให้เท่ากันก็ได้เป็น 1 บวก x ส่วนด้วย x นะคะ เนาะ1บวก x ส่วนด้วย x โอเค ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ อ่ะ R inverse เท่ากับ x y อันนี้เหมือนเดิมนะ เป็นสมาชิกของ r cross r โดยที่เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนก่อน เราไปเปลี่ยนจาก y เป็น x x เป็น y ก่อนนะคะ ตัวนี้เราจะได้ว่า x เท่ากับ y บวก2ส่วนด้วย y ลบ5คูณขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็น x y ลบ 5x เท่ากับ y บวก2เราต้องพยายามทำ y ให้อยู่ฝั่งเดียวกันเราย้าย y ไปนะคะ x y ลบ y 5x บวก2นะ ดึง y ออกนะคะ เหลือ x ลบ1ฉะนั้น y เราจะได้ 5x บวก2ส่วนด้วย x ลบ1นั่นเอง ฉะนั้นตรงนี้ต่อนะคะ เราก็มาเขียนตรงนี้ y เท่ากับ 5x บวก2ส่วนด้วย x ลบ1นะคะต่อไปข้อที่6ค่ะ y เท่ากับ x กำลังสองนะ อันนี้ r inverse นะคะ r inverse ก็เป็นคูณดับ x y เป็นสมาชิกของ r cross r โดยที่ y เท่ากับอะไร เดี๋ยวเราไปหาก่อน เปลี่ยนก่อนนะ ตรงนี้ y เท่ากับ x กำลังสองก็เป็น x เท่ากับ y กำลังสองนะคะ เราสังเกต x เท่ากับ y กำลังสองแสดงว่า x ของเราเนี่ยต้องเป็นไง มากกว่าเท่ากับ0เนาะแสดงว่า y เท่ากับบวกลบ root x นะคะ เพราะมันเป็นกำลังสองอยู่นะ ก็เขียนได้เลยเป็น y เท่ากับบวกลบ root x นะคะต่อไปข้อ7ค่ะ ข้อ7 r inverse นะคะ เท่ากับคูณดับ x y เป็นสมาชิกของ r cross r โดยที่เราไปดู y เนี่ยเท่ากับ x กำลังสองใช่ไหม ฉะนั้นเราเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเป็น x เท่ากับ y กำลังสอง เราสังเกตเห็นว่า x เท่ากับ y กำลังสองตัวเนี้ย y เท่ากับ x กำลังสอง ตัวเมื่อกี้ x ตรงนี้มากกว่า0นะ เราต้องเขียนเงื่อนไขไปด้วยนะ สลับกันก็ต้องเป็น y มากกว่าเท่ากับ0ใช่ไหมคะ เนาะแสดงว่าเวลาที่เราหาค่าออกมาแล้วเนี่ย x ของเราเนี่ยมันจะได้อะไรเอ่ย x เท่ากับ y กำลังสอง มันจะไม่มีค่าบวกลบเนาะ แสดงว่า y ของเราเนี่ยจะเป็น root x เฉยๆ เพราะว่าเมื่อกี้ระบุไว้แล้วว่า y ของเรามากกว่าเท่ากับ0ใช่ป่ะ นะ ฉะนั้นเราจะเอาแค่ค่าบวกนะ y ก็เป็น root x เท่านั้นเองนะคะ ฉะนั้นตรงนี้ก็คือ y เท่ากับ root x นะคะนะเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะ ต่อไปค่ะ ข้อ 8 R inverse นะคะ เขียนไว้ก่อนเท่ากับคู่อันดับของ x y เป็นสมาชิกของ R cross R อ่ะ โดยที่เราไปดูตรงนี้ ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น x เท่ากับ root y เนาะ ฉะนั้นเรายกกำลังสองทั้งสองข้าง x เท่ากับ root y เราสังเกตใน root ตรงนี้ x เท่ากับ root y x ของเราเป็นไงคะ มันต้องมากกว่าเท่ากับ0ใช่ไหม ถูกไหม x กำลังสองก็เลยเท่ากับ y นะ x มากกว่าเท่ากับ0ปกติเวลาที่เราเขียนเงื่อนไขเรามักจะเขียนระบุ x ไปด้วยนะ แต่ถ้าอย่างข้อเมื่อกี้เราไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าอย่างข้อนี้ค่ะ เรารู้ว่าไม่จำเป็นต้องเขียนเนาะ เพราะเรารู้ว่าตัวเลขในรูทต้องมากกว่าเท่ากับ0อยู่แล้วนะคะ อ่ะต่อไปฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่า y ใช่ไหมอันนี้ความสัมพันธ์เราก็คือ y เท่ากับโดยที่ y เท่ากับ x กำลังสองแล้วเราระบุด้วยว่า x ของเราเนี่ยต้องมากกว่าเท่ากับ0ด้วยนะคะ เขียนไว้ ต่อไปนะคะจะเป็นการเขียนกราฟของ R inverse นะคะ เนาะจริงๆแล้วกราฟของ R inverse เนี่ยก็คือจริงๆกราฟตัวนี้มันจะสะท้อนข้ามเส้นตรง y เท่ากับ x นั่นเอง เหมือนเส้นตรง y เท่ากับ x เป็นแกนสมมาตรอะ ฉะนั้นอย่างข้อแรกรูปแรกเนี่ยเราลองลากดูก่อนเส้นแกนสมมาตรของเรานะคะ จริงๆมันทำมุมเป็นเส้น 45 องศาเนาะ อ่ะกราฟที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาที่มันสะท้อนข้ามเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จะประมาณเนี้ย มันเป็นกราฟที่แบบสะท้อนกันเนาะ ต่อไปค่ะข้อที่2สะท้อนข้ามเส้น x เท่ากับ y อ่ะมาเขียนเส้นสะท้อนก่อนเส้นนี้คือเส้นที่มัน สะท้อนนะ อันนี้ ลากไปนะคะ นะ ต่อไปอันนี้ค่ะ เส้นนี้ ฉะนั้นกราฟมันก็จะสะท้อนมาเป็นประมาณนี้นะคะ จริงๆมาเป็นแบบนี้เลยแหละปึ๊บแต่มันมาทับกันอยู่ส่วนนี้ ต่อไปนะคะอันนี้อาจจะดูยากนิดนึงเนาะลากเส้นนี้ก่อน จริงกราฟนี้ก็คือประมาณนี้ค่ะปึ๊บ เนี่ยมันจะสะท้อนแบบนี้อาจจะดูงงๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีการเขียนนะตอนที่ไลฟ์นะคะ